สวัสดีครับพี่น้อง พอกับไปแสนเกษตรบ้านนานะครับ มารอเบิ้งมันคือเก่าเหรอพี่น้องนะครับเนาะชาวไร่มันสำปะหลังเฮาก็ได้ รอมึงมันสำปะหลัง ปลูกได้ป่าอ้อย เอ่อพื้นที่แปลงนี้มันเป็นอ้อยตอพี่น้อง อ้อยตอสองเนาะ หลังจากเคย ถ่ายคลิปก่อนๆไว้แล้วนะครับพี่น้องมาตัดอ้อย ป่ามันในป่าอ้อย แปลงเดียวนี่แหละพี่น้องแปลงเดียวกัน ตัดอ้อยออกแล้วนะครับพี่น้อง ตัดอ้อยออกไปขายเรียบร้อยแล้ว บัดนี้เหลือมันพี่น้อง เดี๋ยวมากูมันสีมากูมันเลยมัน รอเบิ่งก่อนนะครับ แปลงนี้ได้สองเด้งพี่น้อง ได้ทั้งอ้อยได้ทั้งมัน เนาะ เนี่ย มันกับอ้อยมันบ่เกิดก็เอา เพียบ่ พื้นที่บ่เสียประโยชน์เปล่าก็เลยเอามันมาเหน็บไว้พี่น้อง เอามันมาปลูกไว้ หม่องอ้อยมันบ่เกิดเนาะ ก็เลย เนี่ยที่นี่ก็สิบ สิบไร่พี่น้อง เนี่ยที่สิบไร่ อ้อยตอสองไอ้แสนมันบ่เกิด ที่แรกเนาะบัดนี้ ก็เลยเอามันมาเสียบไว้พี่น้อง บัดนี้มันก็เกิดขึ้นให้หลายเติบอยู่พี่น้องพุ่น เฉลี่ยแล้วมันอยู่นี่ก็สิประมาณ ถือสี่ไร่อยู่ดอก อ้อยก็เกิดประมาณจักหกไร่ <laughs> เนี่ยที่สิบไร่เนาะก็เลยเอา เอาเนี่ยไปกันเพื่อบ่เสียประโยชน์เปล่าก็ได้ทั้งอ้อยทั้งมัน แต่ว่าอ้อยตัดไปแล้วบัดนี้พามาเลาะเบิ่งมันสิกู้มันพี่น้องแต่ว่ามันคือแห้งแท้ซั่นดิ แต่ว่าแปลงนี้พี่น้องนี่ปวกแห้งมันแห้งแห้งพี่น้องปวกนี่เอา ปูเพิ่นมีความรู้ปูมีนั่นก็แนะนำเนี่ยพี่น้อง แนะนำมาเสียในเด้อปวกปวกนี่หลายปานใดพี่น้องแปลงนี่ สิกำจัดจังได๋ปวกสิใส่อีหยังมาหว่านมาฆ่าซั่นดิเบิ่งแหน่ปวก อ้อยตัวอ้อยตัวสองนี่ให้ว่าบ่เกิดเลยพี่น้องก็เลยเอามันมาใส่ เอามันมาใส่เลยก็ก็เกิดอยู่แต่ว่าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเงาเลยพี่น้องปวกปวกขึ้นปวกก็เริ่มกินต้นมันแล้วพุ่น แต่ว่าก็สิมาปลูกมาสิมากู้แล้วพี่น้องเบิ่งเบิ่งเนี่ย กู้ออกแล้วฝนตกมาก็สิ สิใส่มันนะสำปะหลังล่ะพี่น้องแปลงนี่ว่าสิใส่มันสำปะหลัง สิบไร่แต่ว่าปวกแห้งครับเนี่ยแนะนำแน่พี่น้อง เนาะพี่น้องเพื่อนๆเฮาก็ได้นี่แนะนำแน่ชาวไร่มันเฮานี่ปวกนะพวกนี้โอ้ยปวกยังไงสิขาปวกยังไงพี่น้องปวกแห้งครับเบิ่ง พุ่นกองน้อยอยู่นะพี่ล่ะ โอ้ยแห้งคักปวกอ่ะ แนะนำมานี่เด้อพี่น้องเด้อปวกใส่หยังกำจัดปวก เบิ่งแน่ ให้มาอ้อยตัวนี่บ่ได้ผลหลายแล้วมันมันเหน็บไว้กับแต่ปวกหลาย นี่แหละพี่น้อง เอาออกก็สิลงมัน ฝนตกมาไถก็สิใส่มันเบิดละไป ขั้นตอนต่อไปแล้วแต่ว่าปวกแห้งพี่น้อง สามารถขอคำแนะนำจากพี่จากน้องเฮาเนี่ยสนอก ว่า เอาหยังมาวานแต่นี่ยามแม่มาไถเนาะมันจังสิขากำจัดปลวก กำจัดจังไดแต่ดิ มันบ่ตายจักเที่ยมันบ่เบิดจักเที่ย เต็มคือเก่าอยู่ปลวกหลายคักพี่น้อง เบิ่งพุ่น ทางฝีมันก็มาห้องห้างไปละก็ดีอยู่ ก็สิได้ กู้มันออกก่อนขายตื้มกันเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้ไปขายแล้วก็สิมันออกตื้มกัน ฝนตกมาออกแล้วก็สิมาไถไว้ ยังบ่สิเอาหยังมาขาปลวก แนะนำมาในเด้อพี่น้องเด้อ แนวกำจัดปลวกก็ได้ เอาเบิ่งปลวกแห้ง <coughs> ทางนั้นมันก็ เป็นป่า ป่าเขาเจ้าหรอกครับทางนั้นก็งำกันเนี่ยป่าสัก เขาเจ้าปลูกต้นไม้ข้างๆกันก็งำเนี่ยทั้งปลวกหลายพี่น้องโอ้ย เฮ็ดยากแปลงนี่ที่แปลงนี่เฮ็ดยาก ปลวกแห้ง <coughs> ครับกำจัดปลวกก็บอกมาเนี่ยพี่น้องเอา นี่แหละครับมาขอคำแนะนำจากพี่จากน้องเฮาเศร้าไรมันแปลงนี้มันปลวกแห้งพี่น้องใส่ไว้แล้วกับ ตัวสองกับบ่เกิดดีแล้วมันมาใส่ต่อไปก็สิใส่มันเบิดลงเบิ่งกันล่ะกำจัดปลวกกันเนาะ ขอคำแนะนำจากพี่น้องเด้อครับเด้อกำจัดปลวกเอาฝากพี่น้องไว้ท่านนี้ครับคลิปนี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ